หลวงปู่ดูลย์ท่านเป็นพระที่พูดสั้นๆนะ แต่คำพูดท่านแต่ละคำนะครอบคลุมการปฏิบัติเอาไว้เยอะมากเลย อย่างคำว่า อย่าส่งจิตออกนอก อย่าส่งจิตออกนอกก็คือ จิตต้องตั้งมั่น ไม่หลงไปไม่ไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกาย รวมทั้งไม่ไหลทางใจ ไหลทางใจคือไหลไปคิด คำเดียวนี้นะ กว่าเราจะเข้าใจกว่าเราจะทำได้ ใช้เวลา ท่านบอกว่าธรรมดา จิตของคนเรานะ มันส่งออกนอกตลอดเวลา ท่านบอกจิตมีธรรมชาติส่งออกนอก เพราะฉะนั้นการที่ท่านบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอก มันก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าห้ามออกนอก แต่หมายถึงว่าเวลาจิตมันไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกาย หรือไหลไปในความคิดหรือเวลาเราภาวนามันไหลไปเพ่งอารมณ์กรรมฐาน ให้เรามีสติรู้ทัน คำว่าอย่าส่งจิตออกนอกเนี่ยท่านขยายความอีก ธรรมชาติของจิตย่อมส่งออกนอก แต่ถ้าจิตส่งออกนอกแล้วเรามีสติรู้เท่าทัน อันนั้นคือการเจริญมรรค ที่ท่านสอนอย่างนี้นะไม่ได้ว่าห้ามออกนอก คำว่าอย่าส่งจิตออกนอกเนี่ยท่านใช้กับ ลูกศิษย์บางคน ชอบออกไปรู้ไปเห็นอะไรข้างนอก ไปเห็นผีเห็นเทวดา เห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นจิตคนอื่น เนี่ยชอบสิ่งเหล่านี้กัน ท่านก็เลยบอกอย่าออกนอก แต่พอเราจะลงมือภาวนาเนี่ย ท่านกลับบอกว่าธรรมชาติของจิตย่อมส่งออกนอก แต่ถ้าส่งออกนอกแล้วเราไม่รู้ทัน มันก็จะเป็นสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ จิตที่มันออกนอกเนี่ยมันไปด้วยกำลังของตัณหา มันผลักดันออกไป ตัณหาคือความทะยานอยาก ไม่ใช่อยากเฉยๆนะ อยากแล้วทะยานด้วยก็โจรออกไป ก็โจรไปดูรูป ไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรส ไปรู้สัมผัสทางกายไปทำงานทางใจจิตก็โจรออกไป แล้วก็จะปรุงนะ ตรงที่จิตมันกระโจนออกไปนะเรียกมันมีตัณหา ตัณหาก็สร้างภพที่จิตมันปรุงแต่ง ปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างพยายามจะไม่ปรุงบ้าง ไม่ว่าจิตจะปรุงแต่งอะไรนะผลที่ตามมาคือทุกข์ทั้งสิ้น มีภาระทางใจเกิดขึ้นเรียกว่าทุกข์ ท่านก็เลยสอนบอกว่า อย่าส่งจิตออกนอกแต่ธรรมดานะจิตย่อมส่งออกนอก แต่เมื่อจิตส่งออกนอกแล้วให้มีสติรู้ทัน ตรงนั้นแหละท่านบอกอันนั้นแหละคือการเจริญมรรค จิตออกนอกคือจิตมีตัณหาสิ่งที่ตามตัณหามาคือภพ คือความปรุงแต่ง ภพไม่ได้มีแต่ภพที่ชั่วๆนะ ศีลสมาธิปัญญาเกิดในภพ เพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวความปรุงแต่งหรอก ขอให้เรามีสติเท่านั้นนะ ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่นะ ความปรุงแต่งมันจะลากเราลงอบายไปปรุงชั่วไป หรือปรุงผิดผิดถูกถูกไป แต่ถ้าจิตออกนอกแล้วเรามีสติรู้ทันนะ ศีลสมาธิปัญญาจะเกิดขึ้น เวลาจิตส่งออกไปนะถ้าเราไม่มีสตินะกิเลสมันจะเกิด อย่างเราเห็นผู้หญิงสวยๆนะจิตกระโจนเข้าไปใส่เขานะ จิตเกิดราคะยินดีพอใจ นะ เห็นคนที่เราเกลียด นะ จิตกระโจนออกไปใส่อย่างเราขับรถอยู่เนี่ยคนมาปาดหน้าเราใช่ไหม จิตเรากระโดดไปใส่รถคันนั้นเลย นะนึกด่ามันในใจนึกกดแตรใส่มันอะไรเงี้ย เนี่ยโทสะมันเกิด เพราะฉะนั้นจิตออกนอกนะถ้าเราไม่มีสตินะกิเลสมันจะเกิด เมื่อกิเลสเกิด ความคิดของเราก็จะเริ่มคิดชั่ว คำพูดของเราก็จะชั่วการกระทำของเราก็จะชั่วก็มันผิดศีลนั่นแหละ นะ ในทางกลับกันถ้าจิตออกนอกแล้วเรารู้ทัน จิตหลงไปดูรูป รู้ว่าจิตหลงไปดูรูป นะ จิตที่หลงไปดูรูปจะดับ จะเกิดจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา จิตหลงไปฟังเสียงแล้วเรามีสติรู้ทันว่าจิตหลงไปฟังเสียง จิตที่หลงไปฟังเสียงก็จะดับ ก็จะเกิดจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา นั่นจะเกิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในตรงที่เรามีสติรู้ทันจิตที่ส่งออกนอกนะ จิตที่ส่งออกนอกจะดับ และจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาแทน นะ ตรงจิตออกนอกเรารู้ทันกิเลสจะครอบงำจิตเราไม่ได้ ศีลอัตโนมัติจะเกิดขึ้น เพราะคนทำผิดศีลเพราะถูกกิเลสครอบงำ แล้วจิตออกนอกเรามีสติรู้ทัน จิตที่ออกนอกดับ จิตที่ตั้งมั่นจะเกิดขึ้นมาแทนที่ สมาธิที่ถูกต้องก็จะเกิดขึ้น เห็นไหมตรงที่เรามีจิตออกนอกแล้วเรามีสตินะ ศีลก็เกิดเพราะว่าความชั่วครอบงำจิตไม่ได้ สมาธิก็เกิดเพราะจิตไหลออกไปปุ๊บรู้ปั๊บนะจิตก็จะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานออกมา แล้วต่อไปนะถ้าจิตออกนอกอีกเราก็รู้อีกนะ ต่อไปปัญญามันจะเกิด มันก็จะเห็น จิตที่ออกนอกนะ มันก็ไม่เที่ยง มันออกไปแล้วพอเรามีสติรู้ทันมันก็ดับ ถ้าเราไม่มีสติรู้ทันมันจะดับไหม ดับ เพราะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับทั้งสิ้น อย่างจิตที่ไปดูรูปเนี่ย เราหลงดู เวลาเราดูซีรีส์สังเกตให้ดี บางครั้งเราก็มองรูปนะมองพระเอกมองนางเอก มองผู้ร้ายอะไรเงี้ย หูเราก็ฟังเสียงนะมันจะสลับกันอย่างรวดเร็วเลย ขณะที่ดูรูปก็ไม่ได้ฟังเสียงขณะที่ฟังเสียงก็ไม่ได้ดูรูปแล้วรูปมันจะเบลอๆไป นะ แล้วก็พอฟังว่าเขาพูดอะไรกันใจเราก็คิด ใช่ไหมจิตที่ดูรูปเกิดแล้วก็ดับจิตที่ฟังเสียงเกิดแล้วก็ดับ กลายเป็นจิตที่คิดเกิดขึ้นแทนที่ พอเราเห็นบ่อยๆนะปัญญามันจะเกิด มันจะเห็นว่าจิตทุกชนิดนะ ไม่เที่ยง แม้จิตที่ดูรูปก็ไม่เที่ยงจิตที่ฟังเสียงก็ไม่เที่ยงจิตที่คิดก็ไม่เที่ยง จิตทุกชนิดบังคับไม่ได้ จิตจะเห็นรูปหรือจิตจะฟังเสียงหรือจิตจะคิด เราเลือกไม่ได้ นะอันนี้ต้องภาวนา ละเอียดละเอียดขึ้นไปนะเราจะเห็น ว่าเราเลือกไม่ได้จริงนะ อย่างพวกเราลองทดลองนะลองเลือกซิลอง ว่าต่อไปนี้ หนึ่งนาทีนี้เราจะไม่คิดลองดูซิทำได้ไหม ไม่ต้องหนึ่งนาทีนะ ไม่กี่วินาทีก็คิดละเห็นไหมว่าห้ามไม่ได้ ลองห้ามอีกทีซิ ไม่คิด <laughs> เลยคิดเรื่องไม่คิด เห็นไหมว่าห้ามไม่ได้ เนี่ยคือความจริงนะ คือคำว่าอนัตตา จิตมันเป็นอนัตตามาห้ามไม่ได้ เนี่ยการที่เรา มีจิตที่ส่งออกนอกแล้วเรามีสติรู้นะศีลก็จะเกิดเพราะกิเลสจะครอบงำจิตไม่ได้ จิตส่งออกนอกแล้วเรามีสติรู้ทันนะ จิตก็จะตั้งมั่นไม่ออกนอกเพราะจิตออกนอกนี่เป็นจิตที่วิ่งไปด้วยกำลังของตัณหา ตัณหามันผลักตัณหาเป็นกิเลส เรามีสติรู้ทันนะตัณหาก็ดับจิตก็ตั้งมั่น นี่พวกเราถ้าต้องการทำสมาธิ อย่าไปคิดนะว่าเราจะบังคับจิตให้ตั้งมั่นได้ เพราะจิตเป็นอนัตตา แล้วทำไงอ่ะถ้าจะทำสมาธิให้จิตได้พักผ่อน น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง ถนัดพุทโธอยู่กับพุทโธถนัดหายใจอยู่กับลมหายใจ นะถนัดเดินจงกรมก็เดินไป ถนัดรู้ร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้ไป แล้วจิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้อย่าไปบังคับให้สงบนะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ถ้าเราพยายามบังคับจิตให้สงบจิตจะไม่สงบทันทีเลย นะต้องเนียนๆดูมันไปเนียนๆนะอย่างหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน นะฟุ้งซ่านมันไม่เที่ยงหรอก เดี๋ยวมันก็สงบ นะ ถ้าเราไปจงใจจะให้สงบจิตจะไม่สงบนะเพราะจิตเป็นอนัตตา เนี่ยจิตทุกชนิดเป็นอนัตตานะ จิตทุกอย่าง งั้นเวลาจิตหลงเกิดขึ้นนะ เรามีสติรู้ว่าจิตส่งออกนอกหลงไปดู หลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปริมรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปคิดนึกทางใจ ทันทีที่รู้ว่าจิตไหลไปจิตหลงไป จิตจะตื่นขึ้นโดยอัตโนมัติ นี่บางคนนะ จิตมันไม่ตื่น ครูบาอาจารย์ก็จะบอกให้ทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง นะ แล้วคอยดูอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานนั้นนะ จิตมันก็จะไหลไปรวมที่อารมณ์นั้นนะ พอไหลไปนานๆจิตมีสมาธิมากขึ้นมีกำลังมากขึ้น ครูบาอาจารย์ก็จะกระทุ้งให้ ว่าเฮ้ย หลงไปดูแล้วหลงไปเพ่งแล้ว นะ ยกตัวอย่างนะพระอาจารย์อาเนี่ย เรียนกับหลวงพ่อ มานานนะตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่บวช แล้วก็หัดภาวนา จนกระทั่งเห็นสภาวะที่มันไหวๆอยู่ในหน้าอก สภาวะที่มันไหวปรุงอยู่ในหน้าอกเนี่ย มาเจอหลวงพ่อหลวงพ่อบอกดีแล้วดูไป ดูไปเรื่อยๆจิตมันก็ชำนาญในการดู สมาธิมันเกิด เพราะว่า มันอยู่ในหลักที่ว่า น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องสมาธิมันจะเกิด นี่ดูไหวๆไปด้วยความสบายใจนะดู สมาธิมันก็เกิดขึ้นสมาธิชนิดสงบ นะ ถึงวันหนึ่งหลวงพ่อเห็นว่าพระอาจารย์อาพร้อมที่จะเจริญปัญญาได้แล้ว หลวงพ่อก็ถามพระอาจารย์ว่าไปดูมันทำไม ไอ้ไหวๆนั่นไปดูมันทำไม พระอาจารย์ก็งงนะเอ๊ะทุกวันก็ให้ดูนะ แล้วบอกว่าดูเห็นแล้วก็บอกว่าดี วันนี้มาถามเฉยเลยว่าไปดูมันทำไม ในพระอาจารย์ก็เลยกลับกุฏิของพระอาจารย์ตอนนั้นยังไม่บวชด้วยซ้ำไปนะ กลับไปที่กุฏิตัวเอง แล้วก็ ไม่จงใจดูแล้วคราวนี้ แล้วก็เห็นจิตมันไหลไป อย่างเห็นดอกไม้จิตมันก็ไหลไปที่ดอกไม้ ขามันคันจิตก็ไหลไปที่ขาอะไรเงี้ย นะแล้วก็จิตมันจะไหลไปที่ไหวๆก็เห็น เห็นจิตที่ไหลไปไหลมานะ ทันทีที่เห็นจิตที่ไหลไปไหลมานะ จิตที่ทรงสมาธิตั้งมั่นรู้ตื่นเบิกบานก็เกิดขึ้นอัตโนมัติทันทีเลย ตอนเช้ามาพระอาจารย์อาก็มาบอกหลวงพ่อว่าเข้าใจแล้วที่หลวงพ่อถามว่าไปดูมันทำไมอ่ะ ที่จริงหลวงพ่อไม่ได้ถามหรอกนะ หลวงพ่อจะกระตุ้นให้พระอาจารย์เดินต่อ แล้วก็เดินได้ นะจะกระตุ้นเนี่ยไม่ใช่กระตุ้นส่งเดชนะ เราต้องดูว่ามีความพร้อมแล้วเราถึงจะบอก ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่บอก นะเนี่ยการภาวนาครูบาอาจารย์รุ่นก่อนสอนกันอย่างนี้นะ ไม่มานั่งบรรยายยืดยาวอย่างที่หลวงพ่อสอนพวกเราหรอก พวกเราพูดตรงไปตรงมานะ อินทรีย์พวกเราอ่อน แล้วถ้าเรา ไม่เข้าใจ แผนผังแผนที่ของการปฏิบัติทั้งระบบเนี่ย เราจะลังเล โลเลที่จะปฏิบัติ อย่างบอกให้ไปพุทโธ ทำสองสามวันก็เลิกแล้วเพราะไม่รู้จะพุทโธไปเพื่ออะไร เนี่ยคนรุ่นนี้มันเป็นแบบนี้นะมันคิดมาก หลวงพ่อถึงต้องสอนทั้งระบบเลย เนี่ยหลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อง่ายๆอย่าส่งจิตออกนอก หลวงพ่อก็ไม่ใช่ว่าไปห้ามจิตนะ เราค่อยๆสังเกตจิตไปท่านบอกให้อ่านจิตตัวเองนะ เราก็เห็นนะจิตมันออกไป พอเรารู้ทันศีลก็เกิดสมาธิก็เกิดเรื่องดูซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่งปัญญามันก็เกิด นะ พอจิตเราตั้งมั่นได้แล้วเนี่ยตัวนี้สำคัญมากนะ คนปฏิบัตินะมี เป็นหมื่นเป็นแสนคนนะในเมืองไทยอะ แต่หาที่จิตตั้งมั่นเนี่ยนับจำนวนได้นะ มีน้อยเต็มทีมรรคผลมันถึงไม่เกิด เกิดมรรคเกิดผลไม่ได้หรอก นะเพราะฉะนั้นจิตตั้งมั่นเป็นเรื่องสำคัญ วิธีที่ให้จิตตั้งมั่นอาศัยสติรู้ทันจิตที่มันไหลไปไหลมาเนี่ยรู้บ่อยๆรู้ทันจิตที่ส่งออกนอกนั่นแหละ